สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ มารีวิวทำอะไหล่นะครับ อันนี้ข้อเหวี่ยงนะครับ รอยืดนะครับ ประมาณเจ็ดตัวนะครับ วันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ เพราะว่างานตีปอกนะครับ ลูกค้าประจวบนะครับ เอามาทิ้งไว้ให้ครับสิบเจ็ดตัวนะครับ กะว่ามาทำแบบ วันนี้วันเดียวแล้วประกอบกันทั้งเดือนเลยหรือไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> อันนี้ก็ทยอยทำให้พี่แกนะครับ สิบปตัวนะครับ ก็ มาทีเป็นเข่งเลยนะครับ งานเครื่องนะครับ มาเพิ่มใหม่หกตัวนะครับ งานเครื่อง อันนี้ก็กำลังล้างประกอบให้นะครับ งานเครื่องนะครับ ล้างสะอาดได้สุดก็แค่นี้แหละครับ ก็มันเป็นแข้งของใช้งานมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ใช้น้ำมันเบนซินล้างนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ใช้แก๊สด้วยนะครับ ใช้ของแพงเลยนะครับ อันนี้จะแพงกว่าแก๊สประมาณ ห้าถึงหก บาทนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดแล้วแต่ราคาขึ้นลงของตลาดโลกนะครับ อันนี้ก็ล้างแข้งให้นะครับ ล้างช่วงล่างนะครับ แข้งเกียร์ทุกอย่างเลย เพราะว่า อันนี้เพื่อนๆส่งมาทำกันแล้วผ่าเครื่องไม่เป็นนะครับ ทางเรามีบริการผ่าเครื่องให้นะครับ นี่แล้วก็เอาข้อเหวี่ยงเอาไว้ไหนข้อเหวี่ยง อ๋อเดี๋ยวยืดข้อเหวี่ยงนะครับห้ามิล ก้านไวร้อยก้านสองจังหวะนะครับ แล้วก็ จะวัดช่วงแกนปั๊มน้ำมันเครื่องให้หมดเลยนะครับ เอาไปหมุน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 นะครับ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนได้เลย ก็หมุนข้อเหวี่ยงโดยที่ไม่ติดแข้งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวลูกค้าก็เอาไปประกอบเสื้อฝาวัดประเก็นเอาเองนะครับ แต่ประเก็นนะครับ ผมบอกไว้เลยว่า พยายามอย่าให้เกิน สองถึงสาม มิล ถ้าเกินนั้นโซ่เราลิ้นจะหายากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีโซ่แต่งเหมือนหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามีโอโซนิกนะครับ สำหรับเรื่องโซ่เราลิ้นนะครับ อันนี้ก็ล้วงให้เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ก็ระวังให้พิเศษเลยนะครับ รูน้ำมันเนี่ยรูเล็กๆเนี่ยสำคัญมากเลยครับ เพื่อนๆ ถ้ารูนี้อุดตันนะครับ หรือว่าปั๊มพังนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นรูฉีดทางนี้ ตันปุ๊บลูกสูบติดเลยนะครับ ไม่รู้แหละ เลี้ยงเสื้อฝารูนี้ออก หรือว่าปลายข้อเหวี่ยงออกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารูนี้ไม่ออกก็พังแน่นอนนะครับ ขี่เล่นได้เรื่อยๆ ดันโลไม่ได้ลูกติดนะครับ ลูกติดล้อตายท้ายสะบัด อันนี้ก็กำลังล้างให้อยู่นะครับ เน้นข้างขวาอย่างเดียวเลย เพราะข้างขวานี่มีรูฉีดน้ำมัน ครับ ข้างซ้ายก็ เน้นให้นิดหน่อยนะครับ อันนี้คว้านแข้งมาเสร็จแล้วนะครับ เหลือทำข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงก็เหลือ ตัดสลักแล้วก็ อัดก้านนะครับ ก็มาตอนเช้านะครับ ตอนบ่ายเสร็จแล้วนะครับ เย็นส่ง มาเช้าบ่ายเสร็จเย็นส่ง อันนี้ก็ชุดเกียร์เดิมๆเลยนะครับ เป็นรถดันโลลูกค้าครับนู่นเก็บใส่ถุงไว้อย่างดีเลยครับ ก็เดี๋ยวประกอบกลับให้นะครับ รอคิวกันหน่อยนะครับ เพราะว่าส่งมาทำช่วงล่างอย่างเดียวอ่ะ ยิ่งชักเก้าเนี่ยโหติดเกียร์ครับ ต้องกลึงเกียร์เจียก้านล้างข้อนะครับ เยอะมากเลยครับสำหรับชักเก้าครับ ถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงไปชักห้าก็พอนะครับรถดันโลครับ ไม่ต้องเอาถึงเก้ามิลก็ได้ห้ามิลเนี่ยขึ้นลงก็สิบมิลแล้วครับ แล้วก็ถ้าเก้ามิลเนี่ยขึ้นลงสิบแปดมิลนะครับ ซีซีเบ้าฝาก็ต้องลึกมากเยอะมากทำรถยากนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ชักสามถึงห้ากำลังดีรถดันโลนะครับ อันนี้ก็ของลูกค้าใน YouTube นี่แหละครับ ส่งมาทำนะครับ ก็น่าจะครบอาทิตย์แล้วเพิ่งเอาออกมาทำนะครับ แต่ทำวันเดียวเสร็จเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปยืดข้อเหวี่ยงต่อแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าหน้าร้านก็มาทิ้งไว้เอาเย็นนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ